นี่เป็นกล้วยเทพนมนะครับ ออกลูกแล้ว นี่คือลูก ลูกเทพนมด่าง ลูกเพิ่นก็กินได้เด้อ กินได้ปกติ เอาได้ปีกล้วย นี่ <laughs> ปีกล้วยเทพนมนะครับ ดูครับ แค่ก้านเขาตรงนี้ก็ยังลายสวยงาม เป็นกล้วยที่แพงมากตอนนั้นเกือบล้านนะครับ เทพนมเนี่ยบรรดาตระกูลกล้วยเนี่ยเทพนมนี่แพง นี่เป็นต้นลูกของเขานะครับ ลูกของเขา เทพนมนะครับ ต้นนี้ก็ สองพันสองร้อย บาท ลูกของเขา อ่ะ นี่เป็นเทพนมนะครับ เทพนมสวยๆ ดูต้นแม่เขานะครับ ให้ลูกแล้ว เทพนม